เอาโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับผมบิลลี่เช่นเคยแล้วก็นนนี่มือจับกบเอ้ย
ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วไม่จับแล้ว
มือ มือจับกล้อง
ไม่จับกบแล้ว
อ่ะจับอะไรดี
จับนม
เอ้ยเย็นแค่
<laughs>
<laughs> มือคำนมว่ะ <laughs> เยโดโอเคก็วันนี้เราจะมารีวิวน้องดรีมของเราแบบรายละเอียดยิบเลยนะครับผมและเพราะว่ามันมีน้องๆขอมาเยอะมากนะครับทั้งใน TikTok ใน YouTube นะครับผมโอเควันนี้เราก็จะพามารีวิวกันดีกว่าอ่าแล้วก็พี่ต้องบอกเลยว่าช่างโตยจัดของเล่นใหม่ให้นะครับผม ไม่ได้ยุ่งกับเครื่องนะช่างโตยไม่ได้ยุ่งกับเครื่องนะแต่คือ ภายนอกอะเรื่องโตยจัดให้ใหม่โอเค อ่านให้ดูเลยให้ดูแค่ทรงก็พอให้ดูแค่ทรงก่อนอ่ะให้ดูแค่ทรงก่อน อันนี้เรื่องจัดทรงเนี่ยช่างโตยก็จัดให้ด้วยนะครับผมเรื่องจัดทรงเนี่ยช่างโตยไม่ได้ว่าทำรถ เป็นอย่างเดียวก็คือจัดทรงเป็นด้วยนะครับ
พอได้พอได้
ใช่ใช่แล้วก็ในเรื่อง อะไรวะกูจะพูดอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็นั่นแหละเราจะมารีวิวกันนะครับผมก็อย่างแรกเลยเนี่ย เรามาดูที่ชุดหน้าเลยดีกว่านะครับ อ่าที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผม ครั้งแรกของเรามันเป็นดิสใช่ไหมเอาไปร้านช่างโตยพี่ก็ให้ช่างโตยสั่งพวก ดัมนะครับผมสั่งพวกดัมแล้วก็ไอตัววัดเรือนไม้มานะครับผมนี่เห็นไหมก็จะมีดัมแล้วก็มีตัววัดเรือนไม้ด้วยนะครับก็ถามว่าลื่นไหมนะครับ
ก็หัวแตกอะครับ
ก็ อ่ายกยกยกให้เขาดูหน่อย ปึ๊บ
นี่ดู
โอ้ยยังยังยัง
ยังไม่ได้หมุนเลย
ยังไม่ได้หมุนเลยเนี่ยแค่ยกแล้วเนี่ยหมุนแล้ว
หน่อยเบาๆพอ
เอาหมุน อ่านะครับเหตุผลที่เปลี่ยนเป็นดัมเนี่ย ก็เพราะอย่างนี้อะครับผม
ปีหนึ่งก็ไม่หยุดนะครับ
<laughs> ก็เพราะว่าทำให้มันลื่นนั่นเองทำให้ล้อหน้ามันลื่น เออใครวะ ทำให้ล้อหน้ามันลื่นนะครับ
เย็ด รถซิ่งมาวะ
รถซิ่งมาว่ะรถซิ่ง นี่แหละเหตุผลที่ทำเปลี่ยนชุดหน้ามาก็เพราะว่าความลื่นนะครับผมแล้วก็ ไม่รู้ว่าไอ้พวกดิสกับจานนะครับผมตัวปั๊มเนี่ยแล้วก็เรามาเปรียบเทียบกับดัมเนี่ยอันไหนมันหนักอันไหนมันเบากว่ากันอันนี้ยังไม่ได้แบบชั่งแบบชั่งกิโลยังไม่ได้ยังไม่ได้ชั่งเลยนะฮะความคิดเองว่าอันไหนเบาอันไหนหนักกว่ากัน
ผมว่าดิส น่าจะหนักกว่า
ดิสหนักเหรอ ดิสหนักกว่า
เพราะว่ามีจานมีปั๊ม ไอ้นี่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ดุมกับฝาดำเฉยๆน่าจะเบากว่า
อืม นั่นแหละก็น่าจะเบากว่ามั้ง
เพราะมันเจาะด้วย
อืมแต่แต่ข้อดีก็คือมันลื่นกว่านั่นเอง
เรื่องกว่าเยอะ
ใช่ใช่ใช่
คนละเรื่องเลย
ใช่นะครับอ๋อแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น อะไรอีกเนี่ย อืมเป็นชุดสีเนาะชุดสีนะครับผมอ่าเรา
มันเป็นเหมือนออกเทาแลมโบอ่ะ
ใช่ใช่เราวันนี้เราจะมารีวิวแบบรายละเอียดเลยอันนี้เราจะเปิด ใต้เบาะให้ดูเลยอ่า
มีกระท่อมปะเนี่ย
เฮ้ย เกินไปไม่ใช่รักธรรมชาตินะครับนี่เค
<laughs>
นี่ถังยังไม่ใช่ถังปีเนียมนะทุกคน
ถังเดิมครับ
เห็นไหมถังเดิมนะ โครงหลังเนี่ย โครงด้านหลังเนี่ย ก็ไม่ใช่โครงปีเนียมนะครับเป็นโครงเดิมๆมาดูเหล็กทั้งนั้นนะครับ
ถังเดิมเดิมๆอ่ะ
ที่วิ่งให้ทุกคนได้ดูเนี่ยก็คือเหล็กทั้งนั้นนะครับ
ก็คือรถหนักอ่ะ
ใช่ คือรถหนักอยู่นะครับ ถ้าอยากให้ใช้คำว่ารถเบาเนี่ย มันต้องปีเนียมทั้งหมด
ใช่
ใช่นะครับ แล้วก็ มาดูในเรื่องของโช้ค
ดีนี่ จอดนานไม่จอดนานไม่นานดูอยากใหญ่
What What the fuck ของโช้คก็ใช้เป็นของ
โอเคดี
โอเคดี อันนี้คือ ก็ยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็นของพอดดีไหม
ดี
ดีใช่ไหม
ดี
ไม่ใช่เจ แต่เรื่องตังค์มันไม่ดีอะดิ <laughs> ก็เอาไว้ในเรื่องของอนาคตละกันนะครับผม
<laughs>
ก็มันก็เหมือนกับว่าชุดสีนี่แหละ พี่ไม่ได้ป่าวประกาศเลยว่าจะเปลี่ยนชุดสีก็ มาแบบ ปุ๊บปั๊บก็คือแบบปั้งขึ้นมาเลยนะครับผมอืม
หมก หมกคอนโด
ก็อันนี้ก็อาจจะหมกแง
นี่
<laughs> ต่อมาก็จะเป็นพวกสวิงอาร์ม ก็เป็นสวิงอาร์มปีเนียม เป็นแขนแขนแขนกลม
คานกลม
เออคานกลมนะครับผม ก็คือมันย่นได้มากกว่าคานเหลี่ยม อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่คืออันนี้เราไม่ได้ย่นแบบย่นสุดนะครับผม พอย่นสุดสำหรับพี่แล้วเนี่ย มันดูเหมือนว่า มันเยอะเกินไป เอาแค่พอดีพอดีดีกว่า
นี่ก็ย่นแล้ว
อืม เอาแค่พอดีพอดีดีกว่านะครับผม แล้วพวก แกนลงแกนล้อก็เป็นแกนล้อแต่งแต่มันยังเป็นแบบหนักๆอยู่ ไม่ใช่แกนล้อแบบเบานะครับผม ก็ดูพวกน็อตนี่ นี่ นะครับ ยังเป็นแบบ
แต่ท่อนี่ไล่เบาเนี่ยสนิมทั้งนั้น
<laughs> อันนี้มันเป็นท่อของ บักอะไรนะ
น้องปลาย
เออปลายไอเจ้าของเจ้าของ
ปลายปุซซี่ วายขาว
เอ่อประมาณขาวคนนั้น
ปลายปุซซี่ครับปลายปุซซี่
เอามายืมใส่แป๊บนึงนะครับ ก็เอาท่อเจมที่ว่าเขาให้เบลมาเนี่ย เอาไปใส่คันน้องแดงโซดานะครับผม
ใช่เราไล่อยู่ตอนนี้
อ่า ตอนนี้เราไล่น้องแดงโซดากันอยู่นะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นพวกพักเท้า นี่พักเท้าก็ยังเหล็กอยู่นะทุกคน
ของเดิมหมดเลย
มันไม่ใช่แบบปีเนียมนะครับผม ก็ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
อืม
<laughs> ไม่แน่เหมือนกัน
ต้องจัดแล้วล่ะ
แล้วก็เบรกแน่ ไอ้พวกเบรกดำหลังนี่ดู เห็นไหม ก็มันเป็นแบบฝาดำเจาะนะครับ นี่เห็นไหมฝาดำเจาะช่างตัวจัดให้ อันนี้ช่างตัวจัดให้เลย แล้วก็ดุม ดุมกึ่งนะครับผม
จอเหมือนกัน
กึ่งแบบ แล้วก็มีเจาะนิดๆหน่อยๆนะครับ นะฮะ มันยังไม่ใช่ เรายังไม่ได้ไปขั้นถึงกับว่าเป็นดุมย่อนะครับผม เรายังเน้นความปลอดภัยอยู่ แต่ถ้าวันไหนมีอารมณ์ที่แบบว่าอยากซิ่งแบบจ๋าๆ อยากไล่เบาแบบจ๋าๆนี้ก็อาจจะจัดได้นะครับ ดุมย่อนะครับ เพราะว่ามันเบากว่านี้แน่นอน น่าจะเบา กว่าหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลได้เนาะ
เยอะอยู่
เพราะว่า
เยอะอยู่
ดุมหลังกับฝาดัมแล้วก็ผ้าเบรกนี่มันก็หนักมากเลยนะ
ใช่
เออ มันก็หนักมากเลยนะ โอเคก็ถ้ามีอารมณ์ก็ <laughs> อาจจะจัดดุมย่อให้ทุกคนได้ดู แต่คือแลกมากับความประมาทเพราะว่ามันมันมันเบรกหลังไม่ได้ไม่มีเบรกหลังนะ
ไม่ปลอดไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ แต่รถเราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว
ใช่ อันนี้เราเอานี้ออกไม่พอนะ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนเป็นดุมย่อ เบรกตัวนี้ก็ต้องเอาออก
ใช่
นะครับผม มันก็ทำให้รถเบาขึ้นนะครับ เบาหนึ่งโลเนี่ยมีผล มีผลเยอะ
เยอะ
เยอะ เอาเรื่องอยู่
การแข่งขันเป็นขีดเขายังเอาเลย
ใช่ แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็ขาตั้งคู่ก็ยังอยู่ ทุกครั้งที่ไปวิ่งโชว์ จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยขาตั้งคู่ก็ยังอยู่นะครับผม
เนี่ยสภาพนี้
ยังอยู่ ยังอยู่
แต่ตอนนั้นมันแค่ไม่ได้ใส่บังโคลนหลัง
ใช่นะครับผม อ่า ต่อมาเป็นโช้คหน้า โช้คหน้า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นของ ร้อยสิบ แล้วนะครับผม ที่แรกมันเป็นของ ร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ร้อยสิบ กับ ร้อยยี่สิบห้า มันต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงนี้ฮะ ไอของ ร้อยยี่สิบห้า มันจะยาวมาอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะยาวมานิดหน่อย
ใช่ ของร้อยยี่ห้ามันต้องมาอยู่บนรถผมไง
อืม เออ ใช่ <laughs> นั่นแหละนะครับ
<laughs>
แล้วก็ไอเรื่องการ เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะปะ
การซับของโช้คอะ
อ่านั่นแหละ
ความหนืดของโช้ค
ไอตอนแรกอะที่ว่าเราไปวิ่งได้ ร้อยสามสิบ กว่าเจีย คือเรา ตรงนี้คือที่สุดของโช้คเลยใช่ไหม
อ่ะ
เราย่นมาติดอย่างนี้เลย
ใช่คือคือแบบสุดแล้วอะ
<laughs> สุดแล้วอะ คือแบบกักกักอย่างนี้เลยอะ
ไม่มีช่วงให้เด้งอะ
ไม่มีช่วงให้เด้งเลย ไม่มีช่วงให้ซับเลยนะครับผม แล้วก็กองก็ยังใส่เป็นกองเดิมนะครับ ไม่ใช่ทองเดิมแต่คือ <laughs> ข้างในนี่ไม่เดิมแล้ว เอาออกหมดแล้วนะครับผม
ก็คือแค่เอามาบังแต่ว่า
ใช่บังเศษหินเศษทราย
แต่เราก็ก็เหมือนใส่กล่องเดิม
ใช่
แต่ว่าเราแค่แหว่งไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเว้าเว้ากองให้มันเป็นรูใหญ่
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีตอนนี้ก็ ก็ยังเป็นแคมที่ว่าวิ่งวันนั้นอยู่นะครับผม แคมก็ยังไม่ได้แกะดู ยังไม่ได้แกะให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ ถ้าบอกชื่อไปทุกคนก็ไม่เชื่ออีกว่าพี่ใส่แคมอันนี้จริงๆนะครับผม เพราะฉะนั้นพี่จะทำอีกคลิปหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันว่าพี่ใส่แคมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกับตาเลยนะครับ ว่าใส่จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลูกสูบของพี่เนี่ยต้องบอกก่อนมันเป็นลูกสูบหัวเต็มนะครับ หัวเต็มนะครับ ก็ต่างจากลูกสูบเดิมเยอะไหม
กำลังอัดมันเยอะกว่า
มันเยอะกว่า แต่คือในการวิ่งอ่ะมันมันต่างแค่สำหรับพี่นะ มันต่างกันอยู่ไม่เกินไม่เกิน ห้าจี อ่ะ
อืมแต่ก็มีผลอยู่นะจี
แต่มันก็มันก็มีผลอยู่ แต่คือมันต่างกัน มันไม่เยอะมากอ่ะถือว่าไม่เยอะมาก
อยู่ที่คนไล่ดีกว่าบางคนเขาไล่หัวเรียบก็แรงนะ
อ่าแต่สำหรับน้องแดงโซดาตอนนี้แม่งขึ้นมา ร้อยสามสิบ แล้วอะคิดดูดิ ลูกหัวเดิมอะอันนั้นเดิมของจริงอะเดิมแบบโรงงานอะ
เริ่มมาแล้ว
เออ คิดดูมันอยู่ที่แคมด้วยนะครับ
แต่ คันนี้ไล่จบแล้ว
อ่า
แต่กว่าจะจบก็อดหลับอดนอนกันหลายคืนอยู่
ใช่ อ่ะมาถึงช็อตเด็ดของคลิปนี้เลย
อย่างสุดท้าย
อย่างสุดท้ายที่ช่างโตยจัดให้จัดของเล่นใหม่ให้นะครับผม นั่นก็คือ แทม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 
หมกกัน
เฮ้ย
หมกกระท่อมไว้ข้างในนี่ครับ
เฮ้ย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 ไม่ใช่ นี่ดู อะไรสีขาวๆทุกคน
ไอ้พ่นสีหรือเปล่าวะ
เฮ้ยพ่นสีหรือเปล่าใช่เปล่า ของจริงปะเนี่ยเบาปะเนี่ย เบาจริงปะเนี่ย <laughs> ก็คือช่างโตยจัดแฮนด์ปีเนียมให้นั่นเองนะครับผม ครั้งที่ไปหา จี พี เอส เนี่ยยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่แต่อันนี้เป็นแฮนด์แฮนด์ปีเนียมละนะครับ
เบาลงมาอีก
ก็เบาลงมาอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้เบามากๆก็คือไล่ทั้งหมดเลยโอเคเหลืออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนี่ มาดูกัน ก็จะเป็นเรื่องของโซ่แล้วก็สเตอร์นะครับผมก็สเตอร์เนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นสี่ สี่สองศูนย์นะฮะใครยังงงบางคนยังไม่รู้แบบแบบพี่เมื่อก่อนเลยบางคนไม่รู้ว่าสี่สองศูนย์คืออะไรสี่หนึ่งห้าคืออะไร
ใช่
สี่สองศูนย์ก็คือโซ่ปกติที่เราใช้กันนะครับผม
มันจะมีสี่สองแปดที่ใหญ่กว่านี้อีก
อ่าแล้วก็อีกเล็กเล็กที่เขาใช้แบบเชงกันอะไรพวกเนี้ยก็คือโซ่สี่หนึ่งห้า
รถแข่งใช้กัน
อ่าก็คือสี่หนึ่งห้าถ้าเราซื้อมาเฉพาะโซ่เนี่ยเราจะใช้ใช้กับสโตไอสเตอร์
<laughs> สโต
สเตอร์สี่สองศูนย์ไม่ได้
ใช่
เราก็ต้องเอาสเตอร์ไปกึงอีก เพื่อให้มันเบาขึ้นอีก การ ใช้สเตอร์โซ่สี่หนึ่งห้า มันเท่ากับ การลดสเตอร์ไปหนึ่งฟัน ได้เลย
ใช่
เพราะว่ามันเบาขึ้น แล้วก็ คือมันเบาขึ้นคือมันก็ได้เปรียบแล้วอะ
แข็งแรง
อืม
แข็งแรงด้วย
แต่ถ้าน้ำหนักเยอะก็มันก็มีผลอยู่เนาะมีผลอยู่ใช่ไหม
ก็ก็ ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก พวกเจ็ดสิบโลเขาก็ขี่กันใส่ เค อาร์ ขี่กัน
เหรอ
เค อาร์ Super ยังเอาอยู่เลย
อืม แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ มันเป็นสิบสี่ยี่สิบหก หน้าสิบสี่หลังยี่สิบหกแต่ถ้าลงสี่หนึ่งห้า ทำให้เบามันทำให้เบาขึ้นแล้วก็ อาจจะทำให้สเตอร์หน้าเป็น สิบสี่แล้วก็ข้างหลังยี่สิบห้า ลงได้อีกหนึ่งฟัน
ใช่
นะครับนะครับ ก็ถ้าลงได้อีกหนึ่งฟันเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ลงได้อีกหนึ่งฟันแล้วก็ตัดเนี่ยรถตัดเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ว่า จี พี เอส มันจะไปเท่าไหร่นะครับในความคิดของพี่อ่ะมันต้องไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกแน่นอนแต่ ก่อนที่เราจะไปถึงขนาดนั้นเราก็ต้องมาไล่อีกนะครับต้องมาไล่อีกต้องมาทำการบ้านกันอีกนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องเล่นๆนะที่ว่าจะเอาจะหา จี พี เอส ขึ้นไปสูงๆเรื่อยๆเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ อ่าหน้าไมค์ขึ้นแล้วนะครับผม
ปกติ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องรบกวนนนนี่อ่าไปหมอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในแคมท่อ
<laughs> อย่าลบคลิปอีกนะ
เออไม่ลบแล้ว
ลบคลิปอีกนะ
<laughs> ไปหมอบอีกครั้งหนึ่งว่าแคมท่อเตอร์เนี่ยที่สุดของคันนี้เนี่ยหน้าไมค์มันอยู่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่รับประกันได้เลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเกินแน่นอนเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรละสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม ก็ยังเป็นเหล็กอยู่ก็อนาคตใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์กันมานะครับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
<laughs> ถ้าใครอยากสนับสนุนอะไรนะครับผมแต่ขอเน้นเป็นอะไรที่แบบว่าปลอดภัยหน่อยถ้าสมมุติว่า
ใช้งานได้
สมมุติว่า สมมุติว่าเป็นพักเท้าเนี่ยก็ขอเป็นพักเท้าที่แบบว่า
ตัวหนาๆหน่อย
มีตัวหนามีตัวยึดอะตัวค้ำอะตัวค้ำอืม
เดอะดาม ที่ดามไปแล้วอ่ะ
ตัวค้ำให้หน่อยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนนะผมก็ยินยินดีเลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณสำหรับคนที่คอมเมนต์บอกบอกว่าเออพี่รีวิวแบบ ละเอียดให้หน่อยนะครับก็จัดละเอียดแล้วนะครับเบาะก็นี่อีกอย่างเบาะก็เป็นเบาะนี่อยู่ ยังไม่บางแบบบางเยอะมากยังไม่ใช่นะครับ
อัน
ยังเป็นเบาะที่แบบว่า แนวซิ่งๆนิดหน่อย
แต่ก็ยังไม่บาง
แต่ยังไม่บาง
แบบผมอะบาง
เออแต่ถ้าแบบเบาะบางจริงๆเนี่ยคือนั่งไปนี่ปวดตูดแน่นอน
ผมขี่มาจากการอะ
<laughs> เออ
คิดเอา
อันนั้นแบบบางสุดๆเลยนะครับผม
เจ็บตูดจิบหาย
ก็สรุปแล้วคันนี้ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เบาจ๋าก็อยู่ในระดับปานกลาง ก็ ถามว่ารถหนักไหม มันก็
ไม่หนักมาก
ก็ไม่หนักมากก็อยู่ระดับปานกลางอยู่
ก็ไม่เบามากไม่แบบไม่หนักมาก
ก็ไม่เบามากไม่หนักมากใช่ใช่ใช่ต้องใช้คำนี้จะบอกว่ารถหนักมันก็ไม่ใช่แล้วอะแฮนด์ปีเนียมก็มาแล้วอะ
ใช่ มันก็เบากว่ามันก็เบาในระดับหนึ่งดีกว่า
อ่า ใช่ แต่ถ้าอยากให้เบาสุดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไล่อาจจะเป็นถังปีเนียมโช้คแบบเบาขึ้นมาอีกพักเท้าปีเนียมขาตั้งคู่ออกนี่ได้ยังไล่ได้อีกหลายอย่างนะทุกคนหลายอย่างมากๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมขอบคุณนนนี่มือสังหารของเราด้วยที่มาจับกล้องให้นะครับผมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ โอ้ฝันขาจั๊ว
รุนแรงว่าวะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อนนะครับวันนี้ฝุ่นเกาะแล้วนะฮะขออภัยด้วยในรถ
ไม่ได้ล้าง
เออไม่ได้ล้างมันมันรีบนะครับผมวันนี้โอเคก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย